สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับโนเอลแสงประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ใน ไอ ดี ของผมเองเซิร์ฟญี่ปุ่นสายฟรีนะครับผมวันนี้เราจะไปทำการตีบอสโนเอลแล้วก็ดูกิจกรรมครบรอบหนึ่งปีนะครับฉลองครบรอบหนึ่งปีของทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับผม
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
สาม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาล่ะก่อนที่จะไปตีบอสโนเอลนะครับเดี๋ยวมาดูกิจกรรมฉลองครบรอบหนึ่งปีก่อนนะครับผมก็คือตอนนี้มันจะมี Return Asta กับเจเมเลโอมานะครับผมแล้วก็มี ซื้อตั๋วม่วงในร้านค้าได้นะครับผมผมก็ซื้อ หนึ่งพันสองร้อย เพชรอย่างคลิปที่เรียบร้อยมาที่ผมอัดให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตู้ rate ที่เรียกได้ว่าเลือกตัวละครได้นะครับผมก็คือเลือกได้เลยเลือกการ์ดนะครับเป็นการ์ดไม่ใช่ตัวละครเป็นการ์ดนะครับผมก็สุ่มก็จะได้ที่อัพการ์ดมาแต่ว่าที่อัพการ์ดผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วนะครับผมที่อัพการ์ดของผมนี่เยอะมากๆเตรียมสำหรับโนเอลที่จะมาวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมใครถามว่าโนเอลมาวันที่อะไรมาที่วันที่ยี่สิบสามครับแล้วดูการ์ดที่ผมดองไว้ครับขอแค่ได้การ์ดแค่ใบเดียวจากการสุ่มครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์ด้วยนะวันที่ยี่สิบสามขอแค่ได้การ์ดใบเดียวผมจะทำโนเอลห้าดาวได้นะครับผมและก็มีอันนี้ชิ้นเศษอเนกประสงค์ซึ่งผมมีสามใช่ไหมแล้วกิจกรรมมันมันด้าน นี่ฮะผมซื้อให้ดูเลยก็ได้ซื้อสองอันครับ บอสบอสโกเลมสีแดงกลับมาอีกครั้งแล้วผมก็มีห้าเศษแล้วไงเท่ากับว่าผมสุ่มแค่หนึ่งการันตีผมก็จะทำแล้วพร้อมได้การ์ดด้วยนะ ผมก็จะทำเหมือนการ์ดจะแจกจากกิจกรรมด้วยมั้งนะครับผมผมก็จะได้โนเอลห้าดาวการ์ดห้าดาวมาครอบครองวันแรกแน่นอนนะครับผมเผลอๆพลังหนึ่งแสนด้วยเพราะว่าโยกของแอตตามาใส่ <laughs> นะครับผมอ่ะมาดูร้านค้ากันก่อนร้านค้าฉลองครบรอบหนึ่งปีนี่เป็นไงเป็นไง ตั๋วม่วงครับตั๋วม่วงไอเหรียญพวกนี้ได้มาจากไหนเดี๋ยวไปดูกิจกรรมนะครับผมแล้วก็มีให้ซื้อตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็จะเป็นนี่เลยที่ซื้อประดับนะครับผม นี่ที่ซื้อประดับสายโจมตีสายอะไรสายแท้งนะครับเดี๋ยวซื้อให้หมดเลย เดี๋ยวซื้อให้หมดเลยผ่านคลิปนี้ดีไหมเออต้องซื้อสายแท้งดิเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้โนเอลนะครับผมอ่าแล้วก็มีอันนี้นะครับ รวมๆกันไปอันนี้รู้สึกจะเป็นอ๋ออันนี้อุปกรณ์นะครับผมนี่แหละแล้วไอเหรียญเหรียญสีม่วงเหรียญสีทองพวกนี้หาจากไหนใช่ไหมฮะเหรียญสีม่วงพวกนี้นี่เลย ผมให้ดูกิจกรรมมันมีกิจกรรมตีบอสโนเอลนั่นแหละอาจจะให้ดูอันนี้ก่อนอีเวนต์ตอนนี้ก็คืออ่าโบนัสผมก็ไม่ได้เติมนะครับสายฟรีแล้วก็อันนี้ครับนี่ฮะผ่านภารกิจก็จะได้พวกเหรียญทองพวกนี้นะครับผมทำง่ายมากนะครับผมผมแปลไม่ออกเนี่ยผมก็ยังได้มาเยอะขนาดนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปแลกกันแล้วก็นี่ครับกิจกรรมตีบอสโนเอลนะครับผมถ้าเกิดเราเก็บเหรียญเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับแต่มันแจกน้อยนะหมายถึงว่าแจกเหรียญน่ะน้อยนะครับผมแต่เรา stack ได้ไง stack ไปเรื่อยๆเราจะมีอันสุดท้ายจะเป็นชุด costume โนเอลแบบแบบ แบบ spoil มาเลยว่าโนเอลมันต้องเข้าแน่นอนเพราะว่าหัวมันใส่ชุดวาคิลี่อยู่นะครับผมแล้วก็เป็นชุด maid นะครับในในการได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเหรียญนะครับแล้วก็แจกเพชรด้วยแล้วก็แจกตัวม่วงด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปทำการตีบอสโนเอลกันแล้วก็กิจกรรม rerun ของการตีบอสแดงนะครับบอสโกเลมแดงนะครับก็แลกชิ้นส่วนอันเนกประสงค์ไปที่อัพดาวตัวละครนั่นเองแล้วก็กิจกรรม login เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะเราเก็บไปก่อนเลยตรงนี้อ่ะกลับไปดูที่อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมซื้ออันนี้ให้ดูเลยถ้ากดเต็ม max ที่สิบตั๋วจะใช้สองร้อยนะครับซึ่งผมเหรียญผมก็ยังอยู่แล้วก็มีกรอบครบรอบหนึ่งปีด้วยอาจจะเปลี่ยนให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นที่เลือกการ์ดนะครับที่เลือกการ์ดอ๋อนี่จะเป็นการ์ดยุคเก่าอยู่นะยุคเก่านะครับผมก็อันนี้ไม่มีอะไรละข้ามมานี้ผมสนใจนี้ครับประดับครับประดับซื้อได้จ้ะสามเลยเหรอ ซื้อแหละซื้อซื้อซื้อได้สามนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอันอื่นก่อนอ๋อมีรองเท้าเอาต้องซื้อประดับแล้วล่ะซื้อประดับสามมาลุ้นกันเลยมาลุ้นกันเลยว่าได้อะไร ทุกคนผมกดให้ดูเลยก็ได้ <laughs> กดให้ดูเลยก็ได้อยู่ไหนว่าสามนี่ไงกดให้ดูเลย โอ้ เฮ้ย โอ้โห นี่ไงนี่ไงเวทเป็นไง รอให้โนเอลแล้วนะครับผมถือว่าดวงดีนะเนี่ยได้สีม่วงมานะครับผมแล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้น้ำยา เอ พี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูผ่านไลฟ์ละกันส่วนอันนี้นะครับผมก็โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปตีบอสโนเอลกันเลยดีกว่านะครับผมบอสโนเอลเนี่ยมันจะอยู่ใน event mode นะครับผมสามารถตีได้สามครั้งต่อวันนะครับแล้วเหลืออีกสิบเอ็ดวันแล้วของรางวัลของมันก็คือนี่เลยครับเจ้าเจ้าเหรียญม่วงที่เอาไปแลกของในร้านค้านี่นะครับผมนี่เลยนะครับก็สามารถซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์อะไรได้แต่ว่าที่สำคัญอ่ะมันมันไม่ใช่พวกนี้หรอกที่สำคัญมันคือการปลดล็อกที่จะได้จะได้ของจากกิจกรรมที่ผมให้ดูว่ามันมี costume ของโนเอลด้วยนะครับผมผมตีมาแล้วถึงด่านที่หกนะครับผมดองไว้วันนี้นะครับผมว่าโนเอลอ่ะบอกเลยว่าตีง่ายมากๆนะครับเพียงใช้แค่ทีมนี้ครับใช้ทีมนี้เลยครับใช้ทีมนี้ไม่ต้องกด auto นะเพราะว่าเดี๋ยว buff buff โซล่ามันจะ buff ให้ตัวอื่นนะโอเคไปเลยครับ ตีบอสโนเอลให้ดูเออตีบอสโนเอลให้ดูจัดไปครับเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเอาตรงนี้ครับเอาล่ะเห็นจะเห็นได้ว่าไอ้ปูตัวเนี้ยผมบอกเลยมันโหดกว่าโนเอลนะครับนี่คือโนเอลโล่แทงทองครับนี่ฮะโอ้โห สวยงามจัดๆฮะตรงนี้ฮะเลเวลสองร้อยห้าสิบนะแต่ไอ้ปูตัวเนี้ยบอกเลยว่าโหดกว่านะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันโหดยังไงนะมาถึงก็ buff ให้อาต้าก่อนครับตรงนี้ปิ้งไปแล้วก็จะ buff จะได้ buff จอเกาะขึ้นมานะครับส่วนโซล่าก็เพิ่มพลังป้องกันให้อาต้าเหมือนเดิมครับสองร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปครับตรงนี้แล้วก็อันนี่ skill สองจากโนเอลครับป้องกันขึ้นมาครับแล้วก็ ulti จากแม่มดไปเลยเดี๋ยวเราปั่นดู เดี๋ยวดูโนเอลนะเดี๋ยวรอดูโนเอลนะ นะครับผมแอตตาครับแอตตาปั่นครับตรงนี้ไปครับกลุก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 โนเอลตายครับแต่ว่าปูไม่เป็นไรครับเป็นไงบอกแล้วว่าปูมันโหดกว่านะครับผม ปูมันสร้างสร้างไอ้นี่ได้เฮอริเคนน้ำได้ด้วยนะแต่ไม่ไม่เป็นไรอยู่แล้วครับผม ไม่ซีเรียสจริงๆเรากด auto หลังจากนี้เลยก็ได้นะครับ กิจกรรมบอสตีบอสโนเอลอ่ะถือว่าถ้าใครมีแอตตานี่ผ่านโคตรง่ายนะครับผมผ่านโคตรง่ายจริงๆแต่ว่าไอกิจกรรมเนี่ยมันแจกของดีมากๆนะครับผมก็รอวันที่ยี่สิบสามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวทำการสุ่มโนเอลแล้วก็ปั้นผ่านไลฟ์รีวิวผ่านไลฟ์เลยนะครับแล้วก็จะทำคลิปแยกให้สำหรับคนที่ไม่ได้มาดูไลฟ์ด้วยนะครับผมเอาละตรงนี้เรามี ulti อยู่นะตรงนี้เราก็ ulti ใส่เจ้าไอปูนี่เลยไปยังไป แต่ไปแล้วครับก็เหลือแค่ไอพายุหมุนๆตรงนี้นะครับผมไอพายุหมุนๆตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ บอสโนเอลไม่โชว์อะไรเลยใช่ปะเดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวผมจะให้มันโชว์หน่อยแล้วกันให้มันโชว์ ulti ความสามารถของ ulti หน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเปิดแอนิเมชันแบบ full ๆให้ดูด้วยนะครับผม อุ้ยอุ้ยเฮอริเคนตัวนี้เอาเรื่องอยู่นะ มันจะตีเราตายหมดนะนะครับผม นี่มันปิดกั้นการดูดเลือดแอตตาด้วยป่ะเนี่ยแต่แต่ว่าได้ได้ดูดเลือดขึ้นมาแล้วตรงนี้อ่ะติด ulti อีกรอบนึงอะไรวะเนี่ย ปึ๊บอ่ะ มาอือ แล้วก็แอตตายังแอตตาก็ขอตีธรรมดาโอ้โอเคไม่แตกด้วย ไม่แตกด้วยตรงนี้ ยังไงดีชาลอต buff ให้แม่มดแล้วกันเปิดได้แม่มดจะได้ ulti อีกรอบ โป๊มาอืแต่อันนี้ไม่ต้องห่วงนะตัวไหนตายก็ได้นะครับผมขอแค่เราชนะก็พอนะครับผมขอแค่เราชนะก็พอก็คือเหลือแค่ตัวเดียวก็ชนะก็ก็ผ่านนะครับก็ได้ของรางวัลแล้วครับอันนี้คือแบบเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ง่ายโคตรๆนะครับผมเป็นกิจกรรมที่ง่ายโคตรๆนะครับอาประสานโป๊ไปเรียบร้อยนะครับผม พอผ่านปุ๊บเนี่ยก็จะได้ของเหรียญม่วงมานะครับ
私が負けるはずがない。
ปึ๊บไปนี่ฮะได้มาแปดตามที่มันบอกอันนี้ได้สิบเอ็ด ได้สิบเอ็ดมีสี่สิบเอ็ดอันแล้วนะตรงนี้โอเคเรากดตีต่อได้เลยนะว่าจริงๆแล้วก็คือเราสุดที่ด่านหกแล้วนะครับผม ก็เห็นได้ว่ามันไม่ยากนะครับผมเราไม่มีตัวไม่มีไม่มีปุ่ม skip นะครับแต่ว่าเราต้องตีต่อนะครับผมอันนี้ก็จะบอกรายละเอียดของบอสนะครับซึ่งผมไม่ต้องแปลก็ได้เพราะว่า มันมันตุ้มเดียวก็ตายแล้วนะครับผมเนี่ยมันได้สิบเอ็ดนะครับผมเป็นยังไงก็ได้สิบเอ็ดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมจะไม่ฆ่าโนเอลแล้วไปดู skill โนเอลกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมอ่ะมาดูกัน โอ้โหคนดูตั้งเยอะกดไลค์กันหน่อยครับผมกดไลค์กันหน่อยครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเปิด full animation เลยนะครับเผื่อได้เห็น ulti แบบโนเอลแบบเบิ่มๆนะครับผมเอาล่ะ buff ให้ก่อนครับ
こいつに賛同した者はいない。
เปิดตรงนี้กด skip ไปอ่ะเดี๋ยวโซล่าตีธรรมดาก่อนแล้วกันอ่ะหรือไม่ก็ผมจะฆ่าไอปูนี่ก่อนนะครับผม อ่ะอันนี้ buff ขึ้นมา buff skill สองรู้สึกจะ buff คงกระพันให้ปูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะครับผม เออปูน่าจะติดคงกระพันอ่ะใช่ปูติดคงกระพันนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถฆ่าปูได้อยู่นะไม่สามารถทำ damage ใส่ปูได้แต่เราจะมาดู ulti โนเอลกันครับว่า จะเท่ขนาดไหนนะครับผม มาดูกัน ปึ๊บมาตรงนี้โซระอ่ะตีมาก่อนโอเค โซล่าเอาไงดี โซล่าสร้างโล่แล้วกันไอ้สร้างกับดักแล้วกันปึ๊บ เทตีมามา มาดูโนเอลกัน ultimate skill ยังตีธรรมดาก่อนครับติดดึงดูดฮะตรงนี้โอ้โดนลด เอส พี ป่ะเนี่ย ยังไม่มานะ ulti โนเอลผมปั่นก่อนนะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ ทีมนะฮะ โอเค buff มาไม่มีเก็บตรงเก็บแต้มอะไรเหมือนโนเอลร่างแรกเลยนะโนเอลร่างแรกจำกันได้ไหมอีเวนท์ที่เราตีตีหาทางตีให้ได้แต้มเยอะไม่มีนะครับคือญี่ปุ่นบอกว่าตีให้ตายไปเลยจบๆนะครับผมไม่ต้องเก็บตรงเก็บแต้มนะครับผม เออตีให้ตายครับผมเอามาแล้วครับ ulti จากโนเอลวิ่งมา พุ่งมาตรงนี้ แจกแค่อย่างเท่มังกรวาลีกระบวนท่าที่หกนี่ มังกรวาลีเป็นไงเท่จัดๆนะครับผมแอตตาเขาติด anti anti magic เลยนะครับผมตรงนี้เป็นไงอ่ะแล้วเรากดไอ้นี่ทำไมเนี่ย <laughs> เอาจะกดปิดแอนิเมชันลืมโอเค มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดปิดโนเอลแล้วเดี๋ยวเราจบคลิปนี้กันนะครับผมนี่เป็นไง ulti โนเอลเท่จัดนะครับผมแต่โจมตีรายเดี่ยวนะ หมัดมังกรเหินนภาฟ้าลิขิตนะฮะไม่ใช่ซุยริวอ่าแล้วไม่กดไม่ได้เนี่ย โหล เอ้า กดไม่ได้ครับอะไรวะเนี่ย เกมโคตร bug ฮัลโหลเออมาแล้ว <laughs> โนเอล skill อย่างสวยเออ แอนิเมชันสวยมากครับทำดีมากๆนะครับเกมนี้นะครับผม อือ buff ขึ้นมาคงกระพันครับแมมโม ulti ไปเลยครับ เท่ากับว่าแอตตา ulti ได้เลยนะ เพราะว่าปั่นไปไอไอปูนี่ก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับผมก็ปาดไปเลยเปี้ยง ปิ้งหลุด แล้วก็ buff ให้ แม่มดเหมือนเดิมครับ buff ไปเรื่อยๆจนกว่าแม่มดจะได้ใช้ ulti ได้แอตตาปั่นนะครับผม เออไปสะท้อนไป ปริ้งเหมือนเดิมครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปจบบอสตัวนี้กันนะครับนี่ติด anti อีกแล้วนะทำไมแอตตาติด anti ก็ไม่รู้ อันนี้ก็งงเหมือนกัน นะครับแอตตาติด anti อย่างนี้ปั่นไปเลยจบไหม โอเคจบพอดีครับเดี๋ยวไปดูของที่ปลดล็อกกันเพราะว่าเราก็เก็บ
私は負けるはずがない。
เหรียญม่วงมาได้จังหวะหนึ่งแล้วเราจะได้น่าจะได้ตั๋วม่วงมาเพิ่มนะครับ ก่อนที่จะไปตีอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปดูกิจกรรมกันว่าเราได้ตั๋วมาหรือยัง โอเคออกมาตรงนี้ปึ๊บมา ปึ๊บมาตรงนี้ นี่ครับได้ตั๋วม่วงมาห้าแล้วตอนนี้มีเท่าไหร่ละมีร้อยแปดสิบตั๋วครับแล้วดูเพชรของผม สามหมื่นแปดพัน ไม่ได้ให้มันรู้ไปนะครับผมผมจะสุ่มหนึ่งการันตีอยู่แล้วนะครับผมก็อัพห้าดาวการ์ดห้าดาวเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันวันที่ยี่สิบสามนะครับผมเจอกันวันที่ยี่สิบสามนะครับเวลาทุ่มครึ่งถ้ารถไม่ติดถ้ารถไม่ติดเจอกันทุ่มครึ่งแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้โนเอลแสงประกายแสง NuTTy ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ วันที่ยี่สิบสามครับบ๊ายบายสวัสดีครับ